และเวลา 12:54 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ตำบลสะเตงอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาในการพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งสอบต.ร่วมกับ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้คัดเลือกข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นพนักงานรัฐวิสาหกิจผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ผู้นำศาสนาและประชาชนที่ให้ความช่วยเหลือทางราชการมีคุณธรรมและมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์จำนวน 10 กลุ่ม ในการนี้ถวายเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแด่พระสงฆ์จำนวน 3 รูปพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2566 รวม 42 คน และพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนในโครงการประกวดการทำเกษตรทุนวรเกษตรเมธีจำนวน 10 คนครูผู้ดูแลเด็กผู้รับรางวัลสุดยอดสื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมการเรียนรู้เพื่อเด็กประถมวัยชายแดนใต้ประจำปีพุทธศักราช 2567 จำนวน 3 คน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่ผู้ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึก
ขอให้ท่านทั้งหลายมีกำลังใจมีความมุ่งมั่นที่จะคิดและทำสิ่งที่ดีเป็นที่เป็นประโยชน์ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนทั่วไป เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อยู่ร่วมชุมชนเดียวกัน คิดดีทำดี นึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวม สมัครสมานสามัคคีกัน ที่อันจะนำให้ชุมชนนั้นๆเจริญงอกงามและมีความผาสุกร่มเย็น
และจากนั้นเลขาธิการสอบต.กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริจำนวน 2 โครงการคือโครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้านอันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มดำเนินการเมื่อปี 2560 เพื่อส่งเสริมให้เด็กและครอบครัวมีอาหารบริโภคครบทุกมื้อและปลูกฝังความรักที่มีต่ออาชีพเกษตรกรรม ในปี 2567 มีนักเรียนต้นแบบดีเด่นด้านการเกษตรทุนวรเกษตรเมธีจำนวน 53 คนจาก 51 โรงเรียนและในปี 2568 จะขยายผลโครงการโดยเน้นให้เด็กนำองค์ความรู้ด้านการเกษตรไปขยายผลที่บ้านโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญคือนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและโครงการเก้าอี้สุขใจร้อยรักสู่ครอบครัวอันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มดำเนินการเมื่อปี 2560 เพื่อช่วยเหลือเด็กพิการและผู้ปกครองเด็กพิการมุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองในการซ่อมสร้างกายอุปกรณ์ริเริ่มให้ศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสจัดทำเก้าอี้สุขใจมอบให้แก่เด็กพิการและจัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างกายอุปกรณ์ 4 แห่งได้แก่วิทยาลัยเทคนิคสตูลโรงพยาบาลละงูจังหวัดสตูลวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกจังหวัดปัตตานีและสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 23 ปัตตานี นอกจากนี้ยังส่งเสริมการฝึกอาชีพสานวัสดุเทอร์โมรับเบอร์หรือหวายเทียมมียอดจำหน่ายแล้วรวมกว่า 64,000 บาท โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริปีงบประมาณ 2567 อาทิ โครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน ซึ่งได้ขยายผลโครงการไปยังโรงเรียนต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โครงการการขับเคลื่อนและการขยายผลการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน มีการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงออกถึงความรักชาติรักสถาบัน โครงการการให้ความช่วยเหลืองานทะเบียนราษฎรแก่คนไทยที่พำนักในประเทศมาเลเซีย และการแก้ไขปัญหาคนไทยไร้สัญชาติหรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรมีการขยายผลเพื่อช่วยเหลือให้ครอบคลุมและเป็นธรรม โดยตั้งแต่ปี 2560 ถึงปี 2567 สามารถช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับคนไทยในประเทศมาเลเซีย และคนไทยใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมจำนวน 2,636 คนทำให้คนกลุ่มนี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิต และเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 สอบต.ได้ร่วมกับสถานกงสุลใหญ่ ณ เมืองโกตาบารู ประเทศมาเลเซีย จัดตั้งจุดบริการ One Stop Service ในการออกบัตรประจำตัวประชาชน เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ในการเพิ่มชื่อบุคคลในทะเบียนบ้าน ณ สำนักทะเบียนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส